ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับ PeemGravity Channel นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวเซตนะครับผม เซต meta ที่หลายๆคน อยากได้ เซต meta ใน war ที่ปั่นป่วนที่สุด เล่น PVP ก็ชวนปวดหัวไม่น้อย นะครับ นั่นก็คือเซต weapon นั่นเองนะครับผม Master Weapon นะครับหรือ เรียกภาษาชาวบ้านก็คือดาบยกนั่นเองนะครับผมและวันนี้เรามาในเซตระดับ Legend นะครับผม เรามาเซตในระดับ Legend นะครับ ส่วน status จะคล้ายๆลิงกับไรเดอร์แทบจะทุกประการเลยนะครับจะคล้ายๆกันแทบทุกประการเลยต่างกันที่ค่าตัวเลขนะครับผมต่างกันที่ค่าตัวเลขนะครับแล้วก็ critical นะครับคือในเซตเอฟเฟกต์อะ ลิงกับไรเดอร์จะได้ cri damage เยอะกว่า cri rate แต่เซตนี้จะได้ cri rate มากกว่า cri damage สลับกันนะครับทุกคนสลับกันนะครับแล้วก็ถ้า E ก็นานด้วย นะครับแล้วเมื่อไหร่โอเวอร์จาพีจะอ100ครับคงไม่ได้ทำเพิ่มคงทำเซตนี้เป็นหลักนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองลงเกมดูมีคนบอกว่าเซตนี้ไม่เหมาะกับการลงดันอันนี้ผมต้องเตือนไว้ก่อนนะครับ ผมทำเพื่อคอนเทนต์เท่านั้นนะครับผมโปรด รับชม นะครับด้วย ความสนุกก็พอนะครับคือทุกคนรู้เซตนี้มันลงดันไม่ได้ นะครับเซตนี้ใช้ลงดันไม่ work ครับเพราะว่าอะไรหนึ่งเลยมันชาร์จนานนะครับ ไอตัวข้างๆโดนหรือเปล่าไม่รู้รู้แค่ว่าไม่โดนก็คือนานเลยนะครับ ผมบอกเลยนะทุกคน คือมันอีนานมากดูดิกว่าจะอีโดนแต่ละทีอุแต่แรงนะนี่ขนาดผมยังไม่ได้ตีบวกของอย่างเต็มที่นะครับ เฮ้ยกูวิ่งทำไมก่อนขออนุญาตยก ฟาด นะครับเจอตัวนี้ผมขออนุญาตเหยียบ อย่างเดียวครับ จับหักเหยียบอย่างเดียวครับเพราะว่ามันนานครับไม่ใช่อะไร ถ้าเจอตัวต้าสถานะผมไม่แนะนำให้กด E นะเพราะว่ากว่าจะ E ได้แต่ละทีคือมันนานมากนะครับทุกคน แต่ยังโชคดีที่ผมมีของแคสเยอะนะครับของแคสผมแรงไง ไม่งั้นคือแบบโอ้โหลากยาวลากไปเถอะกว่าจะได้แต่ละทีปวดหัวเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะจบที่เวลาเท่าไหร่นะครับ อันนี้พี่หนูเอเขาก็ยิงเขาขำๆของแกนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวเราอีตรงนี้เลยครับเพราะว่ากว่ามันจะเดินมาถึงก็น่าจะโดน damage พอดี ตุ้ม 201,000 โคตรจะแรง ตุ้มกูโดนหมุน <laughs> เกือบตาย แล้วก็ยกมันทั้งหมู่คณะเลยละกัน ตับ ฮะนะ ดูเวลานะครับทุกคน ถามว่าพี่หนูเอมีส่วนไหมก็มีส่วนครับถึงจะไม่มากก็ตามแต่ก็ยิงไปหลาย damage อยู่นะ อ่ะก็เอาให้เห็นแล้วกันนี่ครับ ดาบยก ดูเวลาที่ผมทำ1 นาที 12นี่ดาบยกนะอันนี้คือเซตดาบยกนะครับท่านฟังไม่ผิดนะนี่คือเซตดาบยกนะครับ ลองคิดสภาพดูดิถ้าเป็นเซตอื่นอ่ะ มันเร็วกว่านั้นเยอะอยู่แล้วนะครับผมต้องเตือนทุกคนไว้ก่อนนะครับผม คือเอาขำๆเอาคอนเทนต์อะได้ แต่ไม่แนะนำให้เอามาใช้ลงระยะยาวท่านไปเล่นลิงไปเล่นไรเดอร์เล่นโอเวอร์ดีกว่าพงไพอย่างเงี้ยเล่นอย่างนี้ดีกว่านะครับอย่าหาเล่นลงดันเด็ดขาดแต่ผมเตือนทุกคนไว้ก่อนแล้วครับเตือนไว้เลยนะครับผมท่านอย่าเอามาลงดันนะครับอันนี้ผมพูดไปก่อนนะอันนี้ผมแค่เอามาลงให้ดูว่ามันก็ลงได้นะแต่ทีเนี้ยคือท่านก็ต้องมีของไง ท่านก็ต้องมีของนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ย ท่านจะใส่ดาบยกแล้วลงเกฟ คือปัญหาคือเกฟอ่ะมันจะมีบอสที่ต้านสถานะก็คือเวลายกอ่ะยกไม่โดนยกก็ไม่โดน นะครับ ต้องรอจังหวะที่มัน ตุ้มทุบลงพื้นถ้ามันทุบลงพื้นแล้วบอสไม่ใส่ skill อะไรเลยมันจะทำ damage ได้แต่ถ้าเกิดมาสวน skill เรามาสัก skill หนึ่งจบ เหมือนตัดโดนตัดขาดโลกจากโลกภายนอกอ่ะคือเราทำ damage มันไม่ได้มันติดสถานะอมตะนั่นเอง นะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นการรีวิวดาบยกเวอร์ชั่นลงดันนะครับส่วนคลิป PVP เดี๋ยวผมจะไปทำมาให้เร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตัดแล้วก็เอาลงทีเดียวนะครับเพราะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูตอนเล่น PVP แล้วกันนะครับทุกคน ปึ๊บ โอเคครับผมก็มาดูใน PVP กันบ้างนะครับสำหรับเซตดาบยกนะครับ โอ้ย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 โอ้โห เราบางเขาก็บางเหมือนกันนะฮะ อู้ทีเดียวตายอย่างนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะดีครับยกเลยละกันครับผม ขอทีหนึ่ง ดีดีดีบ่อยนะ ไม่ครับอุ้ยเอา โอ้โหห้องบักเรียบร้อยครับ ห้องบัก จนได้ครับ สักพักหนึ่งกูตาย ไอ้ เรียบร้อยห้องบักอีกแล้ว เอ้า อยู่ดีๆก็ได้ฆ่าแล้วอยู่ดีๆก็ตายนะครับ อ่ะอันนี้ก็ ขอเป็นสักหนึ่งแมตช์แล้วกันนะครับผมทีมงานก็พิจารณาเรื่องการแก้บั๊กตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า มันมีผลต่อการเล่นเยอะ นะครับผมโอ้มันจะหมดสนุกก็เพราะอย่างนี้แหละครับ อันนี้ผมพูดจากใจนะทุกคนคือ มันเหมือนมันเป็นปัญหาเรื้อรังมานาน นะครับ เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยดูดิ คือยืนคนละที่กับเขาเราตาย งงไหมล่ะ แต่ผมก็งง เนี่ยดูดิ ทุกคน โอ้เราจะมารีวิวทั้งทีเราต้องมาเจอบั๊กอย่างนี้ใครจะเล่นล่ะเนี่ย โอ้อันนี้โดนปกตินะครับไม่ได้โดนจากบั๊กนะ โอ้ยอุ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 ้ย โอ้ยตายด้วย เฮ้ย ฮะ เดี๋ยว แปลกๆเจอบั๊กอะไรเพี้ยนๆอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยอ้าวเรียบร้อยตุ้ม สักพักหนึ่งเราตายเชื่อผมดินี่ไงเห็นไหมล่ะ ชัดเจน นะครับ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกันถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูแมตช์ต่อไปเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเจอบั๊กแบบนี้มันไม่น่าจะสนุกกันแหละนะครับ
A few minutes later.
โอเคครับผมเรามาดูเกมที่2กันนะครับว่าจะยังบั๊กอยู่ไหม อุ้ยโดนสะกิดโอ้โหติดมึนปะเนี่ย นี่ครับเปิด first blood double KO นี่โอ้โหตัวนี้ถึกตัวนี้ถึก ถึกมาก อ้ยอโอ้โหโดนลิงหัวไปแล้ว ขออนุญาตจิ้มจิ้มจิ้ม โอ้โห Hyper Cycle ตีครับขอจับความหนึ่งที มีเปิด reflect ด้วยนะฮะติดบั๊กหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆถ้าเขาตีเราเยอะนอกจากว่าเขาปั๊ม SP ให้เราเล่นนะฮะยกเลยแล้วกันครับไม่รู้ว่าจะบั๊กหรือเปล่านะฮะ อ่ะ ตอนนี้ยังไม่ติดบั๊กนะครับผมแล้วก็ลุยกันต่อนะครับ เราต้องรอลุ้นหลังจากนี้แหละฮะ คือถ้าไม่บั๊กก็ถือว่าดีไปนะครับเพราะว่าถ้าเราเจอบั๊กไปเนี่ยเกมก็จะหมดสนุกนะอ้าว พวกกดออกเฉย กดออกอย่างนั้นเหรอเหลือ2 ต่อ 3นาทีเนี่ย ไม่เป็นไรครับคนเราร้อยเราได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะฮะ โดนพงไผ่ยิงไปดี โดดอุ้ยโดนจับทุ่ม อุ้ยยังรอดอยู่ฮะ ยังรอดอยู่ <laughs> เรามีวงไฟคอยสอยอ้าวโดนอย่างนี้แตกไม่กดคิ้วแตกนะครับ Hyper Dagger ยังรอดอยู่ครับ ขออนุญาตถ่วงเวลา ขออนุญาตถ่วงเวลา อุ้ย เอาแน่ Elbow Smash ซะด้วยนะครับ อันนี้น่าจะไม่รอดเลยฮะเรียบร้อยครับผม แต่เหมือนห้องจะไม่ bug นะทุกคน จากที่ดูนะครับห้องไม่น่า bug นะฮะจับยกเลยแล้วกันครับเฮ้ย reflect อ้าว อ๋อมันเพิ่งเกิดอู้เรารอดนะฮะรอดเพราะเพิ่งเกิดนะครับผมโอเค พอคุยก็ได้วิ่งแหมแน่แน่อุ้ยโดนระเบิด2ไปนะครับ Hyper Dagger อย่างนั้นเหรอกอดตุ้ม double KO นี่ครับ สักพักหนึ่งโดน Lightning Bomb เหมือนเดิมนะฮะโอ้โห อนาถาแล้วเกิดขออนุญาตจับผัก ตาม SP อีกชอบนะฮะ คือบอกตรงๆนะครับยิ่ง def เราน้อยแล้วเลือดเราเยอะนะเขาตีเราเราได้ SP เยอะนะครับทุกคน นะถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับก็ลองไปดูคลิปของซอยตอนะครับผมที่เล่น WD จาอย่างเดียวนะฮะก็ลองไปดูนะครับโคตรจะน่ากลัวโคตรจะอันตราย นะครับอย่าได้เผลอเชียวนะฮะ ยังโชคดีที่มันไม่บั๊กครับเพราะว่าถ้าบั๊กอะ สีสันในการเล่นมันจะหมดไปนะครับผม ก็เอาผิวเผลอสัก2แมตช์ก็พอนะครับผมแต่แมตช์แรกเสียดายมันดันบั๊กนะครับผมแต่แมตช์นี้ไม่บั๊กแต่คนก็ไม่ครบนะครับแต่ก็ เรามาสรุปข้อดีข้อด้อยของเซตมันกันนะครับสำหรับดาบยกนะ ทีนี้เมื่อวานผมดันไปอัพ status บางส่วนมาด้วยนะครับผมอ่ะ เราจะมาพูดถึงข้อดีก่อนเลย เซตเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียอยู่แล้วนะครับ ผมจะไม่เปรียบเทียบระดับ rare กับเจนนะเพราะว่าระดับ rare กับเจนเนี่ยมันเปรียบเทียบค่อนข้างยาก นะครับ คือ rare กับเจนน่ะ มันมีผลเยอะมากๆนะครับทุกคน คือเราจะมองแค่แบบเฮ้ย มันก็ rare มันก็เล่นได้เหมือนกันดิพี่เจนมันก็เล่นได้เหมือนกันใช่ครับมันเล่นได้เหมือนกันแต่ถ้าคุณเอาไปลง war คือถ้าคุณไปเล่นห้องฟ้าเล่นสนุกสนุก คุณสามารถเอาไปเล่นได้ครับ แต่ ถ้าตราบใดคุณต้องเอาไปลง war แลอาจจะ ตอบโจทย์ได้ไม่ดีเท่า Regen แน่นอน อันนี้ผมต้องพูดไปก่อนเลยนะครับ ถ้าเกิดการเปรียบเทียบแบบนี้นะครับอ่ะ ทีนี้ข้อดีนะครับหนึ่งเลย E ของเซตนี้นะครับ กว้างมาก กว้างมากๆนะครับ กว้างแล้วก็ถ่วงเวลาได้ดีด้วยนะครับ คือเวลาถ่วงเวลาฝั่งตรงข้ามคนที่โดนอ่ะดีมาก นะครับ ถ้ากรณียกโดนนะ กรณียกโดนนะครับ และที่สำคัญครับ จังหวะในการยกมันยกเร็วมากครับ คือกด E ปุ๊บมันยกลอยขึ้นทันทีนะครับ ถ้าศัตรูอยู่บริเวณนั้น นะครับ 2นะครับ มันไม่ได้มีแค่จังหวะเดียวครับ มันมี2จังหวะครับผม มันมีจังหวะชาร์จขึ้นกับตอนที่มันทุบลงนะครับ จังหวะทุบลงนะครับ ถ้ากรณีไม่โดนยก แต่มีเป้าหมายหรือศัตรูมาอยู่ในวง ตอนจังหวะทุบลงพอดี จะโดน damage ด้วยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับกรณีเซตเดียวกับ Magician นั่นเอง นะครับผม ส่วนเรื่องการใช้งานการลงดันผมจะขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมาะจริงๆนะครับอ่ะ ต่อมาครับ เรามาดูในทางด้านของข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียคืออะไร หนึ่งเลยครับ ถ้าศัตรู มี skill play ที่สูง โอกาสที่จะติดสถานะ iframe ก็คือติดสถานะอมตะ นะครับ คือพอเขาติดสถานะอมตะ เรากดยกยกเขาไม่โดน เขาสามารถกดเดินออกได้เลย กดเดินออกจากวงได้ ดื้อๆเลยอะ่ะ คือแบบเดินออกยังได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะต่างจาก Magician คือ Magician มันยก แล้วมันก็ตุ้มเลย มันยกได้วิครึ่งแล้วมันตุ้ม แต่อันนี้คือยกแล้วมันชาร์จแล้วชาร์จอีกประมาณ 3 วิ ซึ่งมันชาร์จนานมากๆนะครับ นี่คือข้อเสียของการชาร์จนาน ซึ่งถ้าศัตรูไม่โดนยกตั้งแต่แรกก็คือมีโอกาสที่จะไม่โดนสูงนะครับ 2 อันนี้จะเป็นข้อเสียเดียวกับพวก Magician เลยหรือเซตโจ๊กเกอร์ นะครับ เอ้ยไม่ใช่เซตโจ๊กเกอร์หรือบอสโจ๊กเกอร์เดี๋ยวขออภัยนะครับ หรือบอสโจ๊กเกอร์นะครับ คือถ้าตัวเราโดนดันออกจากวง โดนดันตัวเองไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือ คนในทีมหรือศัตรูที่โดนนะครับ ถ้าดันแล้วรัศมีตอนระเบิดลงมันอยู่นอกระยะ มันจะไม่โดน damage นะครับ มันจะไม่โดน damage นะครับทุกคน นะนี่คือข้อเสียของเซตนี้นะครับ แต่ถ้าโดยรวมนะครับ เปรียบเทียบถ้าเป็นการให้คะแนนของผม นะครับ ลงดัน ผมให้แค่6ลงดันให้แค่6ครับ เพราะว่ามันเสียเวลามากๆ ผมพูดจากใจเลยนะครับ ลงดันคือเสียเวลามากๆ แต่ถามว่าแรงไหมแรง แรงครับ แต่ผมให้แค่6แต่ถ้าเป็น PVP ห้องฟ้า หรือเล่นแบบ 3v3 4v4 2v2 ผมให้ 9.5 ผมให้ 9.5 แล้วกันครับ เพราะว่าคือ มันเป็นเซตที่ปั่นป่วนนะครับ คือใครเห็นก็แบบ ถ้าไม่มี SP ในการเล่นอ่ะ อาจจะถึงขั้นต้องวิ่งหนีเพื่อถ่วงเวลาหา SP นะครับ หรือไม่ก็ต้องรอจังหวะที่ดีกว่านี้เพื่อที่จะไปเล่นต่อนะครับผม ส่วนใน war ผมให้ 10 เต็ม 10 เลยสำหรับเซตนี้นะครับ ใน war ผมให้ 10 เต็ม 10 เพราะมันป่วนป่วนมากๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ skill play ของผู้เล่นด้วยเช่นเดียวกัน นะครับผม ซึ่งถ้าใคร skill play ดีกว่าก็ย่อมมีชัยไปกว่าครึ่งนั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เป็นการรีวิวเฉพาะของ PeemGravity ผู้นี้เท่านั้นนะครับผม ซึ่งในมุมมองของแต่ละคนอาจจะมองไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับผม สุดท้ายนี้ครับก็ฝากติดตามช่อง YouTube PeemGravity Channel กันด้วยนะครับผม ส่วนคลิปวันนี้ก็ขออนุญาต จบเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคอนเทนต์หน้านะครับ จะเป็นคอนเทนต์อะไรก็รอดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ